เฮ้ยคนดีกว่าพูดคุยได้ไหมเอ้าคุยกันได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมว่ากำลังจะอ่านนะทุกคน คือทุกคนดูสังเกตตรงหัวอันนี้คือเป็นผู้ชายแต่ว่าส่วนตัวคือผู้หญิงลุงแต่งชุดอะไรวะเนี่ยลุง อันนี้คือลุงพูดกับเรานะว่าสวัสดีจ้าฉันกลับมาเกิดใหม่แล้วล่ะลุงเรียกตัวเองว่าฉันเนี่ยนะถ้าเรียกว่าลุงนี่จะตีตายเลยเฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ได้ไงว่าผมกำลังเรียกมันว่าลุงพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งฉันเคยมีนักเรียนอยู่ในห้องเรียนของฉันฉันรู้เพราะว่าฉันรู้เพราะเขาผ่านตู้ปลาอยู่ตลอดเพื่อนข้างห้องก็ใจดีกับฉันมากเขาเอาอาหารมาให้ฉันผ่านกระจกด้วยเดี๋ยวนั้นทุกคนเหมือนว่าเกมนี้มันจะคนที่เป็นครูหรือว่าอาจารย์และนักเรียนเขาน่าจะโดนสาปให้เป็นพวกปลาทองนะทุกคนอะไรวะเนี่ยเรายิ่งอ่านยิ่งเล่นไม่ไม่รู้เรื่องทุกคน ไปต่อก่อนนี้ทำให้ผมงงทุกคนไปลงไปข้างล่างไปไปไปก่อนนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะน่าจะเดินมาสำรวจแล้วก็มาคุยกับลุงที่เขาพูดว่าฉันนั่นน่ะตอนนี้ก็ไม่มีปลาจะขายแล้วเราก็ทำการขึ้นเรือแล้วก็เดินไปเกาะข้างหน้าเลยเอ้ยเดี๋ยวนะ มันมีแสงสว่างเหลืองๆทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันมีให้เก็บด้วยอ่ามันไม่ได้พูดกับเรานะทุกคนอันนี้มันบอกแค่ว่า